เจ็ด ขึ้นบน ยกหนึ่ง สองไป สาม สี่เร็ว ห้าเร็ว หก เอาหน่อยเท่าไหร่จ๊ะ อ่าฮะ เยี่ยมมาก หก เจ็ด สอง สาม ไป ขึ้น ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน สอง สาม ไป ศอกขยับไปข้างหลัง เข่าไปข้างหน้า ห้า หก เจ็ด กวาดเข่านะ อ่ะ ซ้ายไปขวา ยกขึ้นมา สาม สี่ ห้า เร็ว หก เจ็ด กวาดบนนะคะ ขึ้น ให้สูง นี่ ตาม เยี่ยม เออ เป็นอะไร หนึ่ง สอง สาม ข้างหลังสู้ สี่ ห้า หก เจ็ด เว้นไว้ โอ้ เยี่ยมค่ะ ยก สอง สาม พอป่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด ล็อกเอว หนึ่ง สอง สาม ล็อกเอว สี่ ศอกเข้าถึงเอว ห้า อย่าทิ้งศอก หก เจ็ด เอว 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 หนึ่ง แล้วมา เยี่ยม เปลี่ยนข้าง ฮึบ ฮึบ หนึ่ง สอง เร็ว ล็อกแบ็ค ยกแขน หนึ่ง สอง ไป สาม สี่ ขาล็อกแบ็ค ห้า ห้า หก